เบิ่งอ้ายนี่ ผัวเจ้าเราอาบน้ำอยู่บ่
ยังยังบ่
ยัง
ได้อาบเลยนะ
บ่ได้อาบเลยจักมื้อแหละ <laughs> อย่าอย่าจักมื้อแล้วน้องตุ้ม
ที่มือ
สี่มื้อ
โดย
<laughs> สี่มื้อหนึงก็บ่โดนปานใดสี่มื้อยังบ่ทันฮอดห้ามื้อซ้ำฮอดห้ามื้อก็ยังบ่ทันฮอดหกมื้อซ้ำ แล้วเจ้าได้ซะ
อาบตลอด
เจ้าอาบตลอด ผัวเจ้าเป็นหยังคือบ่อาบน้ำบ่มีสบู่บ่หรือเป็นหยัง ฮะ บ่น้องตุ้ม น้ำห้วยมันเบิดบ่ล่ะ ยันน้ำห้วยเบิดบ่อากว้าง น้องคือบ่อาบน้ำ น้องเป็นหยังฮะ บ่มีสบู่โทษสบู่อีกวะนี่อาบได้อยู่ติอากว้างบ่มีสบู่ <laughs> บ่มีสบู่พี่น้องเอ้ยเด็กน้อยบ้านนอกบ้านนาพี่น้องเนาะตัวใดผิดพลาดจังไดก็จะถือสาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว Billy สิคอยบอกคอยสอนเอา กราบสบายดีนะบ่าวนะสาวพ่อลุงแม่ป้าเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ Billy มาแวะหาน้องตุ้ม จักอยู่บ่อยู่เดี๋ยวนี้มาแล้วบ่แต่ให้นี่ บ่เห็นตุ่มซ้ำเห็นแต่กระตูบนี่ <laughs> กระตุ่มบ่เห็นเห็นแต่กระตูบ พี่น้องเอ้ยกระตุ่มกับอากวาง สงสัยสิบ่อยู่ตินี่ ยังตากล้อง โอ้ยเจ้าของเฮือนบ่อยู่แล้วเนี่ยอยู่พุ่นบ่ ตุ้ม ฮะ ไปใส่เกาะไปเอาพื้นบ่ อ๋อเขาไปทางให้ โอ้ยังบ่มา เอาเส้นแซบ ไปทั้งผัวทั้งเมียบ่ โอ้ไปเบิดสองคนเลย ยังมอน่ะเมียสิออกลูกกับพาเมียไปนำพี่น้องเอ้ย อืมอยู่ไสไปให้ตัวใกล้ๆนี่บ่
แม่นแหละนี่ไกลบ่ได้ไกลเลย
โอ้เขาไปแต่เช้านี่ อยากมาแล้วซ้ำนี่เนาะ
มาแล้วเฮาก็มา
เจ้าก็มามาพร้อมกันนี่แหละ
มาพร้อมกันเฮา คือรถเอาไว้
เจ้าเจ้าขี่รถ อืมเขามาทางไหน
นี่ทางนี้
ทางนี้บ่ โอ้นี่บ่แม่นเขาบ่หันแบกพื้นมานะ อืม เขาย่างมาทางไหนทางนี้บ่ ทางเล็กน้อยข้ามนี่บ่ เออเออเบิ่งสิย่างไปลัดมันก่อนเอ้าเบาแหล่ โอ้เฮ็ดได้นี่มางแล้ว ใส่ว่าสิเฮ็ดเฮือนครัวเอาสบายดีสินะ
สบายดี
ใส่ว่าเบาแหล่ว่าสิเฮ็ดเฮือนครัว
บ่
บ่ได้เฮ็ดครัวซ้ำ
บ่บ่อยากเฮ็ดเพราะมันลมเข้าตลอดนะ
ลมเข้าตลอด
โดย
โอ้ก็เลยม้างเฮ็ดบ่อนตากเครื่องเลย
โดย
อืม ฝันถึกเลขอยู่บ่มานอนเฮือนตัวนี้
บ่ เคยฟัง
<laughs> บ่ได้ฝันบ่ อืมนึกว่าฝันถึกเลขถึกเบอร์พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเขาย่างขึ้นมาเขาสิย่างมาทางนี้เนาะ
โดย
อืม พี่น้องเอ้ยเนาะมาแวะหาสองคนเพิ่นนั่นแหละปาไปลัดเบิ่งอยู่แคมป์ อ่าอยู่นี่มันเป็นแคมป์เซ่แม่นบ่
โดย
อืม สิไปลัดเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะบางเทื่อเราขึ้นมาเดี๋ยวเจอแบบจ๊ะเอนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเดี๋ยวลงไปลัดเบิ่งก่อน เออทางลงเซ่เนาะอะไรเนาะตอนนี้เนาะ เออนี่ไปถ่ายอยู่แถวห่มไม้นี่ก็ได้ตี้เฮา อยู่บ้านเจ้าบ่ได้เก็บดอกแดกบ่บ่แล ได้บ่ บ่หลาย ไปแม่มอมไปเก็บดอกแดกมาขายให้อ้ายไป ไผได้ดอกแดกเก็บมาขายให้อ้าย Billy เด้อ แต่นี่ก็คันมันออกแห้งออกหลายได้พี่น้องเอ้ยใบขี้เหล็กก็หลาย ดักแด้นะ ของดอกแดก อ่าเบิ่งน้องขาน้องมาก่อน โอ้ยบ่เห็นยางมาจากเทื่อพี่น้องเอ้ย <laughs> เมื่อยแต่ท่าเดี๋ยวไปเบิ่งกันกระตูบเบาแหล่ก่อน โอ้ มันเป็นหยังก่อยแหละมันล่มบ่ คือเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ กระตูบเบาแหล่เพิ่นเพิ่นม้างอะไรพี่น้องเอ้ย ม้างเพิ่นม้างอ่า ม้างเฮ็ดบ่อนตากเครื่องน้อยแหละเนาะ อืม คือบ่ม้างมันเบิดเลยคันม้าง
บ่จะไปตากตากเครื่อง
ตากเครื่องเฮ็ดห้าวไม้ยาวๆก็ได้ เฮ็ดไม้ซองลักยาวๆก็ได้อันนี้มันแบบเบิ่งมันเกะกะนะ นี่เจ้าเฮ็ดแบบแบบหัวนี่ก็ได้ เฮ็ดลักนึงลักนึงแล้วก็ ใส่อันนั้นเลย อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ สองคนเด้อมื้อวานนี่ก็ไปบ่ทางให้เขานี่
ไป
ไปคู่มื้อ
ไปคุ้ม
เออไปทางให้คู่มื้อพี่น้องเอ้ย ดุ
ไปก็ไปคุ้ม
เจ้าก็ไปคู่มื้อกัน ดุอะไร ฮะ
วันนี้ลูกเป็นไข้
ลูกเป็นไข้บ่ โอ้เหมือนพาลูกไปตากแดดหลายบ่ อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ ลูกอะไรเพิ่นก็เป็นไข้ เอ้าเดี๋ยวถ่าเพิ่นขึ้นมาก่อน มาได้ใช้เอ้ย ไปทางให้ ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย ป้าเบิ่งทรงเราคือเป็นตาเมื่อยเลย อืม เอาเมียไปนำอีกตัวนะ โอ้เอาสบายดี เอฟ ซี ก่อนละสบายดี ฮ้อนบ่เอาเซาเมื่อยก่อนตัวเซาเมื่อยก่อนเอาเบิ่งเบิ่งไอ้ติดไมค์ให้
ฮ้อน <laughs> ติด
ป๊าดโธ่เบิ่งเราเมื่อยแห้งอีหลีเด้นี่ อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ
เธอดาวกินเลย
เอาเมียได้เสียเมียตัวเสียแล้วไปใส่เมียตัว
พุ่นเมีย
เมื่อยบ่
เมื่อย
แม่ปุ่งเมื่อย
ด้วย
เออ เบิ่งเพิ่นไปแบกใหม่มาเป็นมัดเลยพี่น้องเอ้ย อืม อ้าโธ่
ดาวกินเลย
เมียตัวเมื่อยนะอีหยังอะนะ
หมดแดง
ของไผเอามา
เมียใคร
โอ้ใส่เบิ่งถือมาพี่ดูถือมาพี่ดูนั่ง
<laughs> ไอ้อะไรจุไร
เบิ่งเบิ่ง มดแดง เอาเสียวเอามาเห็นหยังมากินไข่มดแดงนี่บ่
กินส้ม
กินส้มบ่ฮัม เอามาเป็นห้างจังซี่โลดบ่
หน่อย
โอ้ เพิ่นจะกินส้มพี่น้องเอ้ย
จะกินกันเมื่อ
บ่บ่ไอ้บ่กินให้เมียตัวกิน
<laughs> โอ้ย
คันไข่มันแหละชื่ออยู่ไข่มันน่ะ
จัก
สองห้างคุณบ่ฮะ
สอง
บ่เจ้าบ่ถือมาหรือไผ
แต่ให้
เจ้าบ่ถือมา
เมียคอย
เมียเจ้าถือมา
โดย
โอ้ผุนแม่ปุ้งเพิ่นจึงอยู่ตารางเพิ่นฮ้อนพี่น้องเอ้ย อ้าฮ้อนอีหลีเนาะ ฮ้อนแห้งเนาะ
โดย
ป้าโธ่
โอ้ยกินน้ำก่อน
เออเออเอาไปกินน้ำก่อนไป เอา เกือบขาดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ย
พอดีเกือบขาดเลย
โดย
โอ้น้องเกือบขาดพอดีถึกย่ามเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะน้อยก่อน พี่น้องเอ้ยขาดแล้วบ่มีเกือบใส่แล้ววันนี้
บ่มี
โอ้ย เอาเอาเอาตังนี่เอา เมียเจ้านั่งได้บ่พาเมียไปนั่งก่อนเอา นั่งได้บ่ตังหน่อยนี่ ซุ่มนั่งได้บ่ตังแบบนี้ แบบนี้นั่งได้บ่
<laughs>
นั่งได้อยู่บ่ เมียเจ้าฮ้อนนะมันบ่มีบ่อนนั่งนะ
โดย
เออเอ้า นั่งรถเจ้านี่อยู่ห่มขามนี่เอ้า นั่งรถเช้าเมื่อยมันมันจังห่มอยู่ใกล้ต้นไม้นี่แหละ นั่งรถนั่งรถตามสบายเลย เออ สบายเนาะบัดนี้เนาะ เออลูกละยับออกไว้ยับออกพี่ว่า ออกเลย พอเบิ่งเราเศร้าเหือดๆอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเมื่อยมาแต่ให้ เกิบก็ขาดเพราะเกิบ อืม โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ้อนๆนั่นนี่เฮ็ดหยังบ่ถูกเลยพี่น้องเอ้ย ไก่บ่ให้จ้ะนะไก่ได้เบิ่งนี่เนาะ
โดยนั่นแหละไก่แหละ
อืม เบิ่งเด้อนั่งใกล้น้องตุ่มก็ได้เอ้านั่งทางนี้แหละ เออพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ไอ้ถืออันนั้นมาให้เจ้าอยู่เกือบคอนเบิร์ต
โดย
แต่ว่ามันก็ใส่ยากอะไรเกือบคอนเบิร์ตเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะว่าเพิ่นว่าใส่ไปเฮ็ดเวียกกะ มันก็ได้อยู่ใส่ไปเฮ็ดเวียกแต่ว่าเพิ่นว่าใส่แต่เกือบคอนเบิร์ตตลอดมันก็มุนมัดในตีนนะนะ
โดย
อืม โอ้น้องตุ่มนี่เมื่อยเหือสะเหือใช่ มื้อนี้กะว่า เมารถอยู่บ่มื้อนี้ บ่เมา จะน้อยออกไปหากินหยังแซ่บๆบ่ ได้สิพาไปไปบ่ ฮะ
เดี๋ยวเอามาเยอะนะ เกือบเกือบก็ขาดหมด
ไปบ่ น้องตุ่ม
<laughs>
เออเพิ่นอยากอาย เกือบก็ขาดเบิดเลย
บ่มีเกือบได้แต่หนึ่งเนี่ยขาด
อืมเออเดี๋ยวอ้ายสิพาออกไปซื้อเกิบเลยซั่น
โดย
เกิบคีบ เดี๋ยวอ้ายซื้อให้ดอก
โดย
Billy ก็ เบิ่งก่อนพี่น้องมันก็บ่แพงปานใดเกือบนี่ สี่ห้าสิบพัน น้องตุ้ม ฮ้อนแห้งบ่แก้เสื้อออกติเจ้าก็ใส่เสื้อกันสั่นให้ไปหาเปลี่ยนเครื่องเจ้าฮ้อนนะ ฮ้อนผัดใส่เสื้อกันยาวอบเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม มาจักอยากแบกไม้แน่จักอยากเบิ่งเมียแน่บ่ เจ้าเอามายังไข่หมดสมมา เอาเอามาก้อยกินบ่หรือว่ามากินสม พี่น้องเอ้ยเนาะอากาศช่วงเที่ยงๆนี่บ่ให้เว้าเลยพี่น้อง
เท่าไหร่บ่เกือบจะซื้อนี่บ่
เกือบนะ
โดย
แสนหก
โอ้ยเกือบนี่เส้นหก
แสนหก อื
<laughs> คิดว่า
ม
เส้นสาว
เจ้าซื้อใช้แสนซาว
อืม
เราว่าหยังเกาะ
หมู่ข้อย
เขาชวนไปไส
มันว่าอย่าขึ้นตีนแบบนี้นี่อย่าลงอย่าเด่นนี่
เออแม่นความเล่าแหละ
โดย
<laughs> ทึกแล้วเราเว้าฮะ อืม เราบอกบอกผู้นี้นะผู้นี้บ่ฮู้จักพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ้อนเนาะแม่ปุ้งเนาะเบิ่งหันหน้าหาแม่ปุ้งโอ้พี่น้องเอ้ยแต่อีตนนางน้อย <laughs> ผัวพาไปให้ เออ ผัวพาไปให้บัด มาแต่ให้เบิ่งหน้าเรื่องหน้าซีดพี่น้องเอ้ย ฮ้อนเนาะได้กินน้ำเย็นๆคือสิไคแน่เนาะ อืม เย็นอยู่บ่น้ำกระตุกเจ้านะ น้ำหัวเสือเจ้านะเย็นอยู่บ่
กิน
เออ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิพาน้องออกไปนอกบ่ไปเลาะกินหยังแซ่บๆบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ คือสิบ่เมาดอกรถเนาะ อืม คือสิบ่เมาแล้วมื้อนี้มื้อก่อนน่ะเพิ่นวินหัวพี่น้องเอ้ย ใกล้สิคลอดลูกแล้ววินหัวอันนี้บ่ยังเจ็บบ่เจ็บอยู่บ่ดิ้นอยู่บ่ลูกดิ้นอยู่บ่ บ่ได้เจ็บ อืม แต่ว่าฮ้อนเนาะ เอาใครแน่อยู่ดอกนั่งใกล้ห่มไม้พี่น้องเอ้ยพากันกินข้าวแล้วบ่
ยัง
ฮะ
ยัง
ยังบ่ได้กิน
โดย
อืม
จักหน่อยก่อนกินนะ
จะน้อยจังกิน พาตัวเนาะเบิ่งเขาเฮ็ดเวียกเขาเฮ็ดหลีหล่อพี่น้องเอ้ยเหือจนแบบท่วมเสื้อท่วมนั่นเลยนะ สองคนผัวเมียเพิ่นนี่ ดุดันแฮงอีหลี อืม เสื้อแขนยาวตัวนี้แหละใส่ไปเฮ็ดเวียกเนาะ
โดย
อืมพี่น้อง เฮาไปเอาเกิบมาเบิ่งดูปองพอดีเพิ่นอยู่บ่ไปเอามาเบิ่งดู อืม เอามาแล้วพี่น้องเอ้ยน้องปองจักสิพอดีหรือบ่เด้อเกิบคู่นี้ เห็นอยู่เฮือนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวให้น้องกวางลองแกะเบิ่งก่อน เอา ละแกะเบิ่งดูกะว่าพอดีจะบ่
พอดีบ่นี่
จักหน่อยจักใหญ่จักสิพอดีบ่พอดีครับบ่พอดีก็คือสิพอดีเมียเจ้า อืม ของ เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นฝากมาให้แจกแต่มันอยู่ในลังเครื่องนั่นแหละ
พอดีแล้ว
ฮะ
พอดีแล้วกับสำนี้
เอาอีหยังแกะดมเบิ่งซื่อๆก็พอดีแล้วยังบ่ทันได้ใช้เลย
พอดีนี่เคยเบิ่งนี่
ฮะ
เคยฮู้แล้วนี่
เจ้าฮู้ได้ได้ ฮู้ได้คือพอดี
ถึกตีนนะ
ฮะ
ถึกแล้วตีนข่อยนี่
ถึกตีนเจ้า
โดย
เกิบบ่ถึกตีนเจ้า
โดยเกิบนี่
เจ้าเฮ็ดได้เจ้าเบิ่งเบอร์มันบ่ ชบเบิ่ง
ชอบเลยบ่
เออชบเลย อืม
โอ้ยฮ้อนนะ
สิพากันลงไปอาบน้ำอีกบ่นี่
ฮะ
สิเจ้าลงไปอาบน้ำบ่
บ่
บ่ไปบ่
โดย
อืม
โอ้ย
บ่เป็นหยังใช้รถบัดดามันเจ้าก็ซักเจ้าก็อันนั้นเอา หั่นนี่
พอดี
โอ้พอดีเลยพี่น้องเอ้ยคอนเบิร์ต อ่าน้องตุ้มยี่ล่ะ ผัวเจ้าได้เกือบงามมาได้บัดนี้ ได้เกือบพอดีแล้ว มึงเราห่อนพี่น้องเอ้ยแม่ม่านหน่อยนี่ห่อน ห่อนขนาดเลย ผัวเจ้าอาบน้ำอยู่บ่ อ่ะปองปองไปเอาไม้น้ำน้ำอันนี้นะ น้ำกวางมาให้เมียแล้วด้วย ใช้เอาไม้มาให้เมียด้วยครับ เบิ่งโตคือสิเมื่อยๆเอา เอาแม่ปุ้ง เออ น้องตุ้ม อีหล่ะ บ่ต้องแนมเบิ่งเล่าผัวจะน่ะบ่แนมเบิ่งอ้ายนี่ ผัวเจ้าเราอาบน้ำอยู่บ่
ยังยังบ่
ยัง
ได้อาบเลยนะ
บ่ได้อาบเลยจักมื้อแหละ <laughs> อย่าอย่าจักมื้อแล้วน้องตุ้ม
ที่มือ
สี่มื้อ
โดย
สี่มื้อหนึงก็บ่โดนปานใดสี่มื้อยังบ่ทันฮอดห้ามื้อซ้ำฮอดห้ามื้อก็ยังบ่ทันฮอดหกมื้อซ้ำ แล้วเจ้าได้ซะ
อาบตลอด
เจ้าอาบตลอด อืม อาบตลอด เออมองไปเอาตังค์ นั่งปีก็ได้ เจ้าอาบคู่มือเลยเนาะ ผัวเจ้าเป็นหยังคือบ่อาบน้ำบ่มีสบู่บ่หรือเป็นหยัง ฮะ บ่น้องตุ้ม น้ำห้วยมันเบิดบ่ล่ะ ยันน้ำห้วยเบิดบ่อากว้าง น้องคือบ่อาบน้ำ น้องเป็นหยังฮะ บ่มีสบู่โทษสบู่อีกวะนี่อาบได้อยู่ติอากว้างบ่มีสบู่ <laughs> บ่มีสบู่พี่น้องเอ้ยเด็กน้อยบ้านนอกบ้านนาพี่น้องเนาะตัวใดผิดพลาดจังไดก็จะถือสาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว Billy สิคอยบอกคอยสอนเอา อืมน้องตุ้ม เจ้าน่ะมีสบู่อยู่บ่อาบน้ำ เออผัวเจ้าคือบ่มีวะอยู่นำกันแบบใดนี่สบู่ของไผของมันบ่อืมเดี๋ยวมื้อนี้อ้ายสิพาเจ้าออกไปหาเลาะกินข้าวเปียกอยู่ห้านเนาะไปบ่ไปบ่ไปบ่ฮะ
ไป
ไปบ่บ่วินรถดอกบ่วินหัวดอกเนาะอืมเดี๋ยวสิพาไปกินข้าวเปียกอยู่ห้านกินน้ำเย็นๆเนาะ
โดย
กินน้ำตัวมันแช่เย็นๆแล้วเนาะอืมเพิ่นมาแต่เฮ็ดเวียกเมื่อยๆนี่พี่น้องเอ้ยเนาะอืมถ้าถ้าลงไปอาบน้ำนี่ก็โดนเติบได้พวกเจ้าลงไปอาบน้ำนี่เนาะ
โดย
คันบ่อาบน้ำได้สะเปลี่ยนแต่เครื่องก็ได้บ่เปลี่ยนแต่เครื่องก็ได้ผู้นี้ตอบก่อนเลยว่าได้ผู้นี้ผู้นี้บ่อยากอาบน้ำ <laughs> ตอบก่อนเลยได้เมื่อวานนี่ก็ไปบ่เมื่อวานนี่ไปทางให้บ่ลงตุ่มพากันไปบ่เมื่อวานนี่อืมเมื่อวานนี่ก็ไปเนาะเอ้ยพี่น้องเอ้ยฮ้อนผัวเพิ่นในเบิ่งทรงฮ้อนๆตลอดเลยน้องตุ้มเจ้าอยากอาบน้ำก่อนบ่
โดย
เออน้องตุ้มอยากอาบน้ำก่อน
อยากน้ำโดย
อาบน้ำมันฮ้อนเนาะ อืมผัวจะได้ถามแล้วเบิ่งดูแล้วสิอาบอยู่บ่น้ำมื้อนี้สี่มื้อแล้ว
เออบ่เท่าได้
<laughs>
อาบน้ำก่อนไป
อาบน้ำก่อนบ่โอ้ดีใจบ่ผัวจะอาบน้ำมื้อนี้
โดย
ดีใจเนาะน้องตุ้มเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยดูว่าเพิ่นสิไปอาบน้ำเดี๋ยวสิพาไปเลาะทางนอกก่อนจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
บ้าน
มันถือขี้ดินบ่ขี้ดินก็เอาเอามีดปาดออกบอนขี้ดินถึกนะเอามีดขูดออกหน่อยนึงอืมบ่ได้ถือน้ำกินไปน้ำเลยพวกเจ้าไปให้นะ
ทื่อ
ถือบ่กินน้ำในกระตุกร้อนๆนั่นแหละเนาะอืมพี่น้องเอ้ยน้องตุ่มเพิ่นเพิ่นเริ่มอยากมุนมัดและท้องเพิ่นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นผัวเพิ่นสิลงไปอาบน้ำก่อนเพิ่นว่าโดนบ่ไปอาบน้ำบ่โดนติเนาะ
บ่โดน
อืมไกลบ่บ่อนอาบน้ำนี่ไกลบ่
ไกลเลย
ฮะ
บ่ไกลดอก
บ่ไกล
โดย
อืมบองใช้เครื่องน้องตุ่มเด้ในถุงอ่ะเอาลงมาให้เราเลยก็ได้เครื่องเครื่องในกระสอบให้เราเลือกเอาให้ผัวเราเลือกเอาอืมจักมีอยู่กับบ่หลายโตปานใดเบิ่งเอาให้เลือกมาให้ให้แอปปองเลือกมาให้ประมาณกระสอบน้อยนึงจักตัวใดพอดีบ่พอดีเด้อน้องตุ่มเด้ออีหล่าพากันเลือกเอาเด้ออืมอยากกินส้มบ่เจ้านะฮะ
กินชม
กินบักม่วงบ่กินบักม่วง
กิน
เออม่วงอยู่นอกพุ่นแหละจักมีอยู่แถวนี้บ่มีขายเลยแถวนี้มีแต่อยู่บันดงพุ่นแหละ
ไปบ้าน
อืมคำบันดงอะมีบักม่วงเดี๋ยวสิพาไปกินเผอพี่น้องไอ้สองคนเพิ่นและน้องกวางขึ้นมาแต่ทางให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเอาเอาให้ผัวเราเลยโลดเออให้ผัวเราเอาไว้เลือกเอาอืม
เครื่องน้อยเครื่องใหญ่วะนี่
เครื่องน้อยเครื่องใหญ่พอดีเครื่องพอดีสิเจ้านุ่ง หลายโตเติบได้ มันตุ้ม หลายโตเติบได้ละเครื่องนะ
เครื่องผู้ใหญ่
เครื่องผู้ชายก็มีเนาะพวกเนาะ
อยู่นี่มันเครื่องผู้ชาย
ปนกันอยู่หั่นแหละ
ปนกันอยู่นั่น
อืม ฮ้อน อืมจะสิลงไปอาบน้ำเลยบ่
มันไปได้
เอาเจ้าก็ลงไปน้ำเมียแล้วเจ้าก็
ไปกัน
เออเดี๋ยวให้อ้ายทานอยู่นี่บ่
โดย
เออ
บ่โดนดอกอันนั้นจังหน่อยก็แล้ว
บ่โดนเนาะจะน้อยก็แล้วเอาเอาไปอาบไปอาบ อืม ปุ่นเครื่องเพิ่นก็ขึ้นไปในเฮือนเพิ่นก็ยันเฮือนฮักกับพ่อพูดหนึงน้องตุ่ม
โดย
เฮือนเพิ่นก็จะมัน มาตรฐานขนาด คันฮักเกะลงมาเฮ็ดได้เนาะ ตรงหอตารางปุเลยพี่น้องเอ้ย อืม เป็นจังไดนั่งสบายอยู่บ่ตั้งอันนี้
โดย
เออเดี๋ยวคันอ้ายมาแล้วอ้ายสิเอามาให้นั่งเด้อ
โดย
อืมแต่ว่ายังบ่ทันให้เลยเพราะว่าไปบางบ่อนได้นั่ง <laughs> มันมีหน่อยมีสองอันเนี่ยเอาไว้ Billy กับตากล้องนะพี่น้องเอ้ยถ้ามีหลายก็หันก็สิให้น้องอยู่ อืม ไป เอาคันซั่นก็จังซี่ก็ได้น้องตุ้ม เดี๋ยวน้องกับผัวน้องอ่ะ พากันลงไปอาบน้ำก็ได้เปลี่ยนเครื่องก็ได้
โดย
อืมเดี๋ยวอ้ายสิพาออกไปเลาะทางนอกหน่อยนึง สิไปพาไปนั่งเล่นบอนเย็นๆหน่อยนึงเนาะ
โดย
เออพี่น้องเอ้ย เอา ไป ไปเก็บเครื่องเก็บของลงไปอาบน้ำที่เจ้าไอ้ถ่ายอยู่นี่โดนโดนบ่จักชั่วโมงนี่ ฮอดบ่ชั่วโมง
บ่ฮอด
บ่ฮอดบ่ ประมาณสามสิบโอ้สามสิบนาทีผู้ พ่ออาบน้ำเมียงสามสิบนาที โดนแท้ยังหน่อยก็ประมาณสัก
เพื่อย่างลงไปได้ห้านาที
อืมเพื่อย่างลงไปฮอดเซ่นี่ก็หานาทีแล้ว คือเมื่อเขายันสิบนาทีพูดแหละ น้องตุ้มฮอดบ่สามสิบนาที ผัวเจ้าสามสิบนาทีอาบน้ำพอแห้งแล้วนั่งอยู่สิบ่ได้รับก่อนบ่ โดนได้สามสิบนาทีนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม คันเพิ่นลงไปอาบกันอยู่อยู่นี่ บ่ไกลปานใดอยู่ลุ่มนี่ใกล้ๆนี่ ผัวเพิ่นไปเอาหยังไปเอาผ้าแพร่บ่ น้องตุ้ม
จัก
มันไปเอาหยัง โพดขึ้นไปทางเฮือนแหละ เจ้าได้สัตว์เจ้าต้องเกียมหยังนี่เจ้าต้องเอาอีหยัง
บ่ได้เอา
บ่ได้เอาหยังลงไปแต่กระโตนี่บ่
โดย
อืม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  เอากระสันเอากดไม้มาให้อ้ายเดี๋ยวเจ้าไปเกียมเครื่องเจ้า เออไปไปหาเกียมเครื่องเกียมของเจ้าอาบน้ำเดี๋ยวสิพาออกไปนั่งนั่งเลาะลิ้นหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ชุบเพิ่นสิเปลี่ยนแต่สิ้นได้นี่เอาเดี๋ยวข้าสักติดตามเบิ่ง อี พี ต่อไปพี่น้องสำหรับแค่นี้ Billy ก็สิขอลาตัวไปก่อนเนาะเดี๋ยวติดตามเบิ่งคลิปต่อไปว่าเดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดหยังจะหน่อยพี่น้องเนาะอ่าตอนนี้เอาเกิบเอาหยังมาให้น้องแล้วพอดีแล้วแต่ว่าน้องก็ยังบ่มีเกิบคีบพี่น้องเอ้ยเนาะยังขาดเกิบคีบอยู่ โอเคพี่น้องติดตามเบิ่งคลิปต่อไปเด้อสบายดีบ๊ายบาย